ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะหม่อมอุ้ยบอกไม่ทำอะไรแล้วแหละคุณกรภัทร
ครับ
เชื่อว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆได้
ครับ จริงๆก็ที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วตัวที่มันรออยู่มีเรื่องเดียวนะครับ ก็คือเร่งอัดฉีดเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดึงตัวโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเข้ามาในระบบให้เร็วนะครับ
อืม
ตัวนั้นก็จะตัวที่ช่วยได้ละนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ on process เขาอะนะครับ
เขา
เพราะฉะนั้นโดยรวมที่ส่งสัญญาณแบบนี้ผมคิดว่าจริงๆเขาคงมองว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ยมีพอสมควรอยู่แล้ว
ค่ะรอออนเปอร์เซ็นต์
นะครับ เพียงแต่ว่าก็แค่เร่งผลักดันเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดู
อืม
นะครับข้อเสนอตัวกระทรวงการคลังเองเนี่ยเขามีการเสนอนะครับ ว่าปลายปีนี้อยากให้มีsoft loan ออกมานะครับ
อืม
กระตุ้นพวกภาคเกษตรนะครับ พวก SME นะครับ แล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
เรามีโอกาสเห็นอยู่นะครับ ว่ามาตรการเพิ่มเติมที่จะมาชดเชยอะไรบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสที่จะออกมานะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าที่เขา hint มาแบบนี้ก็คงหมายความว่าตัว major หลักๆอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันมีพออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องรอนะครับ ระยะเวลาที่ ความเชื่อมั่นโดยรวมจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาเท่านั้นเองครับผม
ถ้าอย่างนั้นเองตลาดที่วันนี้มีการ rebound ขึ้นมามองทางยังไงต่อคะ
ครับจริงผมมองว่าผมเห็น sentiment ที่ดีนะครับ มันมีหุ้นนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแบงค์ที่ reverse กลับโดดเด่น
ค่ะ
อย่างตัวทหารไทยนะครับ ตัว KTB นะครับ
อืม
หรือว่าหุ้นหลักๆนะครับ ในกลุ่มท่องเที่ยวอย่างตัว AOT ที่เป็นตัว lead เนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณการ reverse กลับนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนสามารถเล่น
ค่ะ
gap ได้นะครับ 4-5% เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมานะครับผม
ค่ะอย่างเช่น KTB ที่จะ rebound ขึ้นมาคุณกรภัทรมองว่าจะ rebound ขนาดไหนคะ
ครับ ผมว่าแถวๆ21 บาทเนี่ยถึง 21.5 คาดหวังได้นะครับ
กลับมาที่เดิม
แนะนำให้นักลงทุนสามารถทยอยซื้อได้นะครับ ตัว KTB นะครับผม
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ อาจจะเป็น DW ก็ได้นะครับ DW นะครับ แต่ผมคงไม่ไฮไลท์แล้วกันนะครับให้คุณลองดูกันเอง
อืมค่ะ
ตัวซีรีส์01นะครับ เป็น call option ของตัว DW KTB อะไรพวกนี้ สามารถเก็งกำไรได้นะครับ
อืม
ในหุ้น 3 ตัวที่แนะนำไป KTB TMB นะครับ
ค่ะ
ตัว AOT นะครับ หรือแม้แต่ตัวปตทเองนะครับ ลองดู ผมคิดว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ
อืม
ที่ค่อนข้างมีนัยยะเหมือนกันครับผม
ตายละ
ครับ
ก็ซื้อกลับมาใช่ไหมคะตัว
ครับ
ในส่วนของทางด้านแบงค์นะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะแล้วตัวอื่นล่ะคะในตอนนี้ที่มองว่ามันจะน่าจะเด้งค่ะ
ครับสปาเนี่ยผมแนะนำถือต่อนะครับใครไม่มีอาจไม่ต้องสนละนะครับ
อืมค่ะ ไม่ต้องเข้าละ
ต้นทุนเสียเปรียบ ต้องบอกต้นทุนเสียเปรียบแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
รายงานงบอะไรออกมาผมคิดว่าก็เป็นจังหวะที่เราอาจจะ take profit รอบหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
แถว6บาท6บาท20นะครับยังคิดว่าน่าจะได้เห็นกันอย่างน้อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าตัวที่แบบว่า
อืม
ยังคงอยู่ในโซนล่าง แล้วก็น่าสนใจในการซื้อต่อยอดที่จะเป็นตัว
ค่ะ
CPF CPALL นะครับ
CPF เหรอ
ครับผม
อ๋อ
คืออย่างที่บอกไปเราไม่ได้เล่นกับ earning นะครับ earning น่าจะออกมาไม่ให้ดี
ค่ะ
ถ้าใครกังวลเนี่ยก็รอ earning ออกก่อนก็ได้ แต่ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้เป็นลักษณะ
เออ
bottom play นะครับ แล้วก็มันได้ประโยชน์ในเรื่องตัวค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยนะครับ
อื
มีโอกาสที่จะ
ม
reverse กลับนะครับ ก็เป็นลักษณะการทยอยซื้อสะสมนะครับ ได้ต้นทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ตอนนี้เหรอฮะ
<coughs> ครับผม22บาท50น่าสนใจในการซื้อได้ครับ
แล้วมองขนาดไหนฮะถ้าจะเล่นรอบกับเขาไม่เอายาวอ่ะนะ
อ๋อรอบผมมองแถวๆที่เดิมนะครับ
เออ
24.5 นะครับ ถึง 25 บาทเลย นะครับ ในกรอบระยะเวลามาสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ ก็น่าจะมีลุ้นขึ้นไปนะครับผม
โอ้โห เยี่ยมเลยนะ2 ถึง 3 สัปดาห์
ครับ ครับ ก็ประมาณสัก 10% นะที่คิดว่า gap น่าจะมีโอกาสขึ้นไปได้นะครับ
แล้ว CPALL ล่ะคะ42บาท75นะคะ
CPALL เนี่ย ผมว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วแหละน่าสนใจนะครับ
ค่ะ
gap ที่เรามองแถวๆ45 46 นะครับ ครับ ค่อยๆดูไปนะครับ เป็นหุ้นที่
45 40
ครับ 45 46 บาท เป็นหุ้นที่ earning น่าจะออกมาดีด้วยพี่มอนตัวนี้นะครับผม
โอเค อืม
ครับผม
earning เขาออกมายังคะ
เท่าที่ผมเช็คล่าสุด CPALL รู้สึกยังไม่ได้รายงานงบออกมานะครับ แต่ว่าพวกค้าปลีกอื่นๆทยอยออกมากันแล้วนะครับ
เขา เอาแล้วเขาโดนบอยคอต <laughs> สัปดาห์นี้แหละ
คือประเด็นนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
sentiment ลบ
อืม
เล็กๆอ่ะแต่ในแง่ตัวvaluation
ค่ะ
พื้นฐานหรือว่า earning ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนัยยะนะครับผมครับ
ค่ะอ๋อก็ไม่มีนัยยะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
เออเออเพราะพี่ก็กลัวเหมือนกันนะกรภัทรค่ะค่ะสุด
ครับ ครับ ถ้าจะดูอีกกลุ่มหนึ่งก็พวกเครื่องดื่มอิชิตัน
ค่ะ
CBG ที่ผมเคยแนะนำเนี่ย
อ๋อ
ยังน่าซื้อเหมือนเดิมนะครับ earning น่าจะดี
ยังเท่าเดิมไหมฮะตัวราคาหุ้น
Q1 Q2 CBG เนี่ยตอนนี้แถว40 บาทบวกลบน่าสนใจในการซื้อมากๆ เพราะว่า gap 42 43 บาทเนี่ยเราเล่นได้ไม่ยากนะครับผม
คาราบาวกรุ๊ปนี่นะ
ครับผม
ตอนนี้แดงนะ
ครับแดงครับ แต่ว่าเดี๋ยวคือจังหวะที่ตลาดมันกำลังมีtrend reverse ขึ้นไปเนี่ยแล้ว earning ออกมาผมคิดว่าน่าจะ positive นะครับ
อ๋อเหรอ
น่าจะมีเทรนด์ที่ฟื้นตัว แฟร์เราให้ไว้ 48 บาท
อ๋อ upside อีก
CBG ครับ
เออ9 บาท
ครับ upside เยอะเหมือนกันนะครับ upside 20 กว่าเปอร์เซ็นต์มัน25
อืม
นะครับประมาณนั้น
อืม
อิชิก็ 26.75 นะครับ เป็นแฟร์ที่ให้ไว้
โอ้ยแฟร์ชาติไหนก็ไม่รู้
อุ้ย
<laughs> พี่ขอเล่นรอบพี่ขอเล่นรอบ
ปีนี้ อ๋อ ถ้าเกิดมองสั้นๆ อิชิเนี่ยผมว่าแถวๆ22.5 23 บาทได้ลุ้นนะครับ
ยังไม่เห็นมีตัวในถึงแฟร์
<laughs> ปีนี้เพิ่ง 3-4 เดือนเองพี่มอน5 เดือนเองครับมันเพิ่งขึ้นมา
เออเออ อ่ะเล่น
นะครับ แล้วตลาดมัน volatile อ่ะขึ้นมาแล้วมันเป็นเล่นรอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูกันนิดนึงนะครับ ตัวที่
อืม
performance ดีๆก็มีตัวที่มันยัง volatile อยู่ก็มีนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูเป็นตัวไปครับผม
อ๋อได้นะคะแล้วในส่วนของทางด้านตัวทีเฟกล่ะคะคุณกรภัทร
ตัว TFEX เนี่ยนะครับ
ดันขึ้นกลับมา
อย่างที่ผม hint ไปเมื่อเช้านี้นะพี่ม่อน
อืมอืม
ว่าคนที่ถือ short นะครับ คือมันถ้ามันเบรก996 ขึ้นมาเนี่ย
ต้องล็อก
นะครับ คุณต้องล็อกหน้า short แล้วใครเล่นมา แต่ผมไม่ได้แนะนำ short ก่อนหน้านี้นะ ต้องบอกเฉยๆ
ค่ะ
คือเราให้เป็นเชิงเทคนิคไปว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้คุณต้องล็อกนะครับ ส่วนคนที่อยากเล่น long เนี่ยเหมือนเดิมมันขึ้นมาตรงพันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ สามารถเปิด long ได้นะครับ เล่น gap ที่
อ่า
1,020 นะครับกับ 1,037 นะครับ แต่ว่าจุดถอยเนี่ย
ค่ะ เออจุด stop
ก็คือย่อมาหนึ่งคือ 995
stop ออกนะ5 จุดนะ
ครับแค่ 5 จุดนะครับ5จุดคือเราไม่ควรจะเสียแล้วถ้าเกิดลงมาเนี่ยก็คือต้องหยุดก่อนนะครับ
อ่า อ๋อเออดีดีตรงนี้ชอบชอบอ่า
ครับผม ครับแต่ว่าคือขึ้นไปเนี่ยเรามอง gap ที่มากกว่าประมาณ 20 point
อืม
ถึง 37 point นะครับผม
20 point ถึง37 point รอบเด้งเนาะแล้วก็ทางด้านทองคำล่ะ
ครับ ครับผม ทองคำผมยังคงไม่แนะนำนะให้กรอบไว้
อ่า ค่ะ
1,170 แล้วก็1,100 1,200 เหรียญนะครับกรอบนี้เพราะว่าคืนนี้จะมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนะครับ
ค่ะ
ผมว่าจะทำให้ราคาทองคำมันค่อนข้าง
อ่าใช่ใช่
volatile นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วรอดูอยู่ดีกว่าครับผม
อืมได้ได้ค่ะอ่ะคุณกรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ